กลับมาติดตามข่าวภาคเหนือกันต่อค่ะ
ช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับไปดูแกนนำเยาวชนโครงการต้นกล้าความดีวิถีพอเพียงโรงเรียนเทศบาลปฟักอังกูลเข้าเรียนรู้ศูนย์สกพอเพียงมทบ35จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 35 จังหวัดอุตรดิตถ์โดยพันโทหญิงวรยาปัญญานันท์ร้อยโทกัมปนาทเมฆดำรงศรีและร้อยเอกอดิเรกใจอารีอาจารย์วิชาอาวุธหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 35 วิทยากรในการบรรยายความรู้ให้แก่แกนนำเยาวชนโครงการต้นกล้าความดีวิถีพอเพียงโรงเรียนเทศบาลตำบลหัวดงปฟักอังกูลเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เยาวชนและครูจำนวน 65 คน
ในโอกาสนี้ยังได้เยี่ยมชมและศึกษาดูงานณศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงมทบ35 ค่ายพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์อีกด้วยค่ะเพื่อสามารถนำความรู้ไปต่อยอดโครงการเกษตรในโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนวิถีพอเพียงต่อไป